เรื่องเดียวที่หนีไม่พ้น ไม่ว่าจะรวยล้นฟ้าหรือจนติดดิน ถ้าทำผิดกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม หรือเผลอทำอนันตริยกรรมเพียงครั้งเดียว ตกนรกแน่นอน ฟันธง ก่อนเล่าต่อขอทบทวนโครงสร้างนรกสั้นๆ นรกมีสี่ประเภท คือนรกขุมใหญ่ นรกบริวาร ยมโลกียนรก และโลกันตนรก เมื่อตายไปวิญญาณจะตกขุมใหญ่ก่อนเสมอ โดยไม่แยกแยะว่าผิดอะไร จากนั้นผ่านนรกบริวารแล้วจึงถูกส่งต่อไปยังยมโลกียนรก ซึ่งจะรับโทษเฉพาะกรรมเป็นกระทงกระทงไป ส่วนผู้ทำผิดหนักเกินขุมใหญ่จะรับได้ จะถูกส่งไปยังโลกันตนรกก่อน แล้ววนกลับมาสู่นรกขุมใหญ่นานนับกัปไม่ถ้วน แล้วกรรมใดทำให้เราตกนรก ผู้ใดที่กระทำผิดกรรมบถสิบจะตกนรกขุมใหญ่แปดขุม และนรกบริวารอีกสี่ขุม มีกายกรรมสาม ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกาม วจีกรรมสี่ พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ มโนกรรมสาม โลภอยากได้ของเขาพยาบาทและเห็นผิดจากธรรม นรกทั้งสองประเภทนี้ทำผิดกรรมบถสิบเหมือนกัน แต่ความหนักเบาต่างกัน ขุมที่แปดจะหนักที่สุด โดยเฉพาะอนันตริยกรรมทำเพียงครั้งเดียวก็ตกอเวจีมหานรกทันที นอกจากนี้ยังมียมโลกียนรกอีกสิบขุม ลงโทษตามกรรมโดยเฉพาะ ขุมที่หนึ่งฆ่าสัตว์ ขุมที่สองเจ้าชู้ ขุมที่สามลักขโมย ขุมที่สี่ดื่มน้ำเมา ขุมที่ห้าโกงเงินวัด ขุมที่หกข้าราชการโกงกิน ขุมที่เจ็ดไม่ซื่อสัตย์ ขุมที่แปดขาดเมตตา ขุมที่เก้าด่าไม่เลือก ขุมที่สิบซ้อมคู่รัก และนี่คือกรรมทั้งหมดที่ทำให้ตกนรก ตอนต่อไปเราจะพาท่านไปทัวร์นรกบริวารทั้งสี่ขุมที่น่าทัศนาจรยิ่งนัก เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ มะอะอุ